มิตรภาพบ้านกกอก 121 วันของการทำข่าวที่ยาวนาน #ไอซ์สารวัตร มันคือประสบการณ์ชีวิตที่ยาวนานมากๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณชาวบ้านทุกหลัง ในภาพ ยายเสื้อสีแดงคือ ยายจำลอง ยายที่ร่าเริงตลอดเวลา เป็นต้นฉบับที่มาของคำว่า กาแฟไฟ สร้างความสนุกสนาน เป็นคู่หูแม่ถอน ยายเสื้อสีน้ำตาล ยายกลม แม่ของแม่ถอน เจ้าของบ้านที่ไอซ์ไปนอนอาศัยกว่า 3 เดือน ต้อนรับเป็นอย่างดี แถมให้ใช้ห้องน้ำที่บ้านบ่อยๆ คุณแม่เสื้อสีชมพู แม่ถอน คนนี้เรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน ช่วยเหลือทุกคน น้ำใจงาม ไม่ห่วงอะไร มีแต่อยากจะให้ ดูแลแขก ประดุจญาติมิตร คนคนนี้ยอมฝ่าฟันคำคนกล่าวหา คำตักเตือนชาวบ้าน พาไอซ์ขึ้นเขาทุกวัน อีกอย่างเป็นคนพาไปให้รู้จักกับยายจำลอง อ๋อ อีกอย่างแม่ถอนเป็นคนชักชวนมาอยู่บ้าน มานอนอยู่นี่ ดูแลเหมือนแม่จริงๆ ยายเสื้อสีเทา ยายอุ่น คนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน เป็นที่นับถือของทุกคน ไม่เอนเอียงไปทิศทางไหน คำพูดคำจา มีมิตรภาพมากๆ ยายอุ่นทำให้รัก เมื่อยายบอกว่า ไอซ์มานอนในหมู่บ้านได้ แฮชแท็กบ้านกกอก แฮชแท็กไอซ์สารวัตร แฮชแท็กไม่มีเวลาไปลาใคร ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ แฮชแท็ก4 เดือน ความทรงจำ แฮชแท็กไอซ์สารวัตร คนถามมาเยอะ จะติดตามไอซ์ได้ที่ไหน พูดง่ายๆ ก็อมรินทร์ทีวีไงครับ แฮชแท็กไอซ์สารวัตร แฮชแท็กคิดถึงบ้านกกอก ยังไม่ชินกับการนอนบนเตียงที่บ้าน ยังแปลกๆกับการนอนแอร์ ยังไม่รู้สึกชินเวลานั่งกินข้าวบนโต๊ะ ยังไม่คุ้นกับบรรยากาศที่ไม่ใช่ภูเขา เสน่ห์บ้านกกอก